สวัสดีจ้าพาทัวร์พามาดู มะเขือบ้านพาทัวร์เอง ดูเป็นพวงๆเลยนะคะ แล้วก็เยอะมากเลย มะเขือที่นี่ ถ้าพันธุ์นี้มันจะเป็นพวงๆนะคะ ทุกคน นี่ พันธุ์นี้จะเป็นพวงๆแล้วก็นี่ พันธุ์นี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวงๆแบบนี้ นี่พันธุ์นี้ อันนี้ก็คือยังไม่สุก พันพวงๆแบบนี้นะคะ อืม แล้วก็นี่ด้วย อันนี้โอ้โห อันนี้หลายแฉกมากเนี่ย อืม อันนี้หลาย เรียกอะไร หลายแฉกเนาะ หลาย หลายมุม หลายก้าน หลายสาขา สาขา <laughs> เขาเรียกเป็นพวงอะเนาะ บ้านเรา บ้านเราก็เรียกเป็นพวง อืม อันนี้ด้วยเนี่ย ดู อืม ยังไม่สุก ยังไม่สุกดี สีเหลืองๆนี่คือยังไม่สุก เดี๋ยวรอมันสุกก่อน นี่มันก็จะเป็นพวงๆแบบนี้ เป็นพวงๆแบบนี้ อืม แล้วตรงนี้พะทัวก็นั่งเก็บกินไปหมดแล้วเมื่อกี้เนี่ย อันนี้ก็เป็นพวงเหมือนกันนะ แต่นั่งเก็บเก็บกินไปหมดแล้ว พวงเล็กๆ ก็คือมันเป็นพันธุ์ของมันเอง พันธุ์แบบพวงๆแบบนี้ อืม อืม พันธุ์ของมัน พวงแบบนี้ บ้านเราปลูกมันก็จะเป็นลูกเดียวๆเนาะ ลูกลูกเดียวๆเนาะ แต่ที่นี่มันมันเป็นพันธุ์ของรุ่นเป็นพวงเนี่ย อันนี้ก็เป็นพวง เวลาเราเอาก้านมันออกแล้ว เอาใบมันออกแล้ว มันก็จะเห็นแบบสวยงาม เป็นพวงสวยงาม นี่ก็สองพวง อันนี้สองพวง นี่ อันนี้ก็เป็นพวง อร่อยนะคะ อร่อยมากๆเลยอะ มะเขือ มะเขือพันธุ์นี้อร่อย พันธุ์ นี่ ก็เป็นพวงแบบนี้ อ่า นี่ยังไม่สุก นี่ก็สุก นี่เป็นพวงแบบนี้ พวงสวยๆเนาะ เป็นพวงๆเดี๋ยวให้มันแดงก่อน อันนี้มันมันเหลืองเฉยๆมันเหลือง เป็นพวงสีเหลืองๆอันนี้ก็มีเนี่ย อันนี้ ทางนี้ อืมแต่อันนี้เด็ดสุด พวงนี้เด็ดสุด มีนี่มีเยอะมากพวงนี้เด็ดสุด อืม จ้ะเดี๋ยวก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะพาทัวร์เองก็มาถ่ายให้ดูว่ามะเขือเทศพาทัวร์เป็นพวง <laughs> ก็ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กด กดไลค์เป็นกำลังใจให้พาทัวร์ด้วยนะ แล้วก็กดเข้าไป ชมคลิปแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พอให้พาทัวร์หน่อยนะคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ